สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมารีวิวแกะกล่อง ตัวนี้นะครับผม ดูรูปก็รู้นะครับผม นี่นะครับ กังหันลมครับผม กังหันลมผลิตไฟฟ้านะครับ นี่นะครับ ตัวนี้เป็นรุ่น สามร้อย วัตต์นะครับผม มันบอกว่าผลิตไฟฟ้า อันนี้เป็นผลิตไฟฟ้าระบบ ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับ ก็เหมือน แผงโซลาร์เซลล์ขนาด สามร้อย วัตต์ขึ้นไปนะครับผม ตัวนี้ อันนี้ภาษาจีนผมก็ไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่นะครับ ก็น่าจะเดาๆดูนะครับผม อันนี้น่าจะเป็นการทำงานที่ความเร็วลมนะครับผม หนึ่งเมตรต่อวินาทีก็ เริ่มทำงานแล้วนะครับ อันนี้ ศูนย์จุดแปดสอง เมตรนี่น่าจะเป็นการกางปีกมันนะครับผม ความกว้างของปีกมันนะครับ อันนี้ก็น่าจะเป็น หกใบพัดนะครับเนาะ อันนี้น่าจะเป็นมิติมันนะครับผม อันนี้น้ำหนักมันนะครับผม สิบเอ็ดจุดห้า กิโลนะครับผม เดี๋ยวผมเรามาแกะพร้อมกันเลยนะครับ ผมก็ยังไม่เคยเห็นนะครับผม ลองทดสอบสั่งมาดูนะครับ เผื่อมันจะ work นะครับผม เอามาผลิตไฟตอนกลางคืนนะครับ นี่นะครับ แกะออกมาปุ๊บชั้นแรกเจอหางครับผม หางเสือนะครับ โอ้โห ใบเบิ่มเลยครับ น่าจะใหญ่พอควรนะครับผม เป็นเหล็กนะครับ ตรงนี้ก็น็อตนะครับผม น็อต อืม โอ้โห นี่นะครับ มันเริ่มเลยครับผม เอาตัวนี้ขึ้นมาก่อนนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น ปีกมันนะครับผม เห็นไหมครับ มีหกใบนะครับผม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นะครับ นี่นะครับ โอ้โห ตัวนี้หนักมากนะครับผม น้ำหนักน่าจะไปอยู่ที่ตรงนี้หมดนะครับ ข้างในก็ไม่มีแล้วนะครับ นี่นะครับมาดูตัวนี้กันนะครับผม ดูข้างในก็จากการเล็งดูนะครับ ข้างในก็ ไม่มีอะไรนะครับผมแต่จะมีวงจรอยู่หนึ่งตัวนะครับเห็นไหมครับ ข้างในมีวงจร คล้ายๆ คัตเอาท์นะครับผม ที่ นี่นะครับ มีสายไฟอยู่สี่เส้นนะครับ นะครับ ดูครับผม นี่นะครับ ข้างหน้ามันนะครับผม มันหนักครับผม หนักมันหนักมันหนักเฉพาะช่วงหน้าตรงนี้นะครับผม รุ่นนี้เป็นรุ่นสเปคมันบอกว่าสามร้อยวัตต์นะครับ เดี๋ยว คลิปหน้าจะมา